ออกซ้ายไม่ดีครับ ประตูออกมาคว้าไว้ได้ ให้บอลกันที่ทางสวง สวงผู้ทำประตูตักได้ทันทีครับสิบหก สิบเก้าวิโรจน์ เพชรเขียวคำ ธีรพงษ์เพชร ธีรพงษ์ธีรพงษ์ลากไปแล้วครับ ถูกแย่สกัดออกไป
ได้ว่าอะไรโปรตีนอย่างนี้แหละต้องเล่นตรงแบบนี้แหละ ใครเนี่ย
ไทยบังบอลอยู่เพื่อเรียกฟาวล์ก็ได้จริงๆครับมุมธงทางด้านซ้ายพอดี ณรงค์ชัย เจริญวงศ์ครับดาราของทีมปากแคว ตักด้วยซ้าย ไม่เอาไม่ยังคว้าติดมืออยู่ครับ เล่นเอาเสียงกรี๊ดกราดใต้ลมไฟเนี่ย ใบไซร่วงมาห้าใบเลยบางที